สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Wimol Tapae นะครับ ผมบอสนะครับ ก็หลังจากที่เราดูเจ้าตัวรีวิว Captain Cook ตัว Limited Edition ตัวไซส์ สามสิบเจ็ด มิลไปนะครับ เพื่อนๆก็สอบถามมาว่าทำไมไม่เอาตัว Captain Cook ไซส์ปกติเนี่ย man size สี่สิบสองเนี่ยเอามาเทียบให้ดูระหว่างเจ้าตัว Longines หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมออกตัวก่อนนะครับ ในคลิปนี้แบรนด์ Longines เนี่ยผมจะเรียกว่า Longines นะครับ จะไม่ออกเสียงว่า Longines นะครับ เพราะว่ามันไม่ถนัดเลยนะครับ ใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วมันติดขัดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะเรียกแบบนี้เนาะ โอเคครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ทั้ง สองตัวเนี่ยเป็นนาฬิกาใน range เดียวกัน หมายถึงว่ามันอยู่ใน basic นะครับ basic ที่เริ่มต้นตัว luxury เลยก็ว่าได้ของนาฬิกานะครับ ก็ทำไมผมถึงพูดนาฬิการะดับแบบ หกเจ็ด หมื่น พูดว่าเป็น basic อยู่เลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเราแบ่งนาฬิกา luxury เนี่ยเป็นระดับต่างๆ เป็น range ต่างๆเนี่ย ถ้าเรายังพอนึกออกในตามบ้านเราเนาะ ผมจะลองไล่คร่าวๆให้ฟัง ตัว basic คือเจ้าพวกตัว Longines นะครับ ตัว Rado นะครับ TAG Heuer นะครับ หรือว่าเป็นพวกอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ใน range เดียวกัน แต่ range ที่สูงกว่านี้ก็จะเป็นพวก Omega Grand Seiko Rolex หรือเจ้า Panerai นะครับ หรือว่า แพมที่เราเรียกกันนะครับ แล้วก็จะมีตัว High End อีกนะครับ High End ที่เราได้ยินในบ้านเราก็จะพวก เอ พี นะครับ Patek Philippe นะครับ แล้วก็เป็นตัว Ultra ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันตัวสูงสุดของแบรนด์ Luxury ก็เป็นพวก Richard Mille นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Tissot Mido ก็คือจะอยู่ range ต่ำกว่านี้นะครับ ก็คือเป็นตัว Entry เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ ที่ที่จะเริ่มเข้ามาในสู่ของ Basic Luxury หรือเจ้าสองแบรนด์นี้นั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ เห็นภาพแล้วเนาะว่าสองตัวนี้ก็ยังเป็นแค่ basic เท่านั้นเองนะครับ ถ้าพูดถึงนาฬิกาที่เราใส่ทั่วไปเนี่ย มันไม่ได้แค่บ่งบอกเวลาเฉยๆนะครับ ที่เราซื้อกันแพงๆเนี่ย มันก็จะมีระดับของมันด้วยนะครับ มีกลุ่มคนเล่น มีกลุ่มคนใส่นะครับ แล้วก็ ใส่ไม่ได้เพื่อบอกเวลาเพียงอย่างเดียวนะครับ เพื่อใส่เพื่อไลฟ์สไตล์ เพื่อภาพลักษณ์ เพื่ออะไรต่างๆนะครับ อันนี้สองตัวนี้ก็หยิบมาคลิปนี้ก็หยิบมาชนให้เพื่อนๆดูนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ทางซ้ายมือตัวเนี้ยเราจะเห็นกันบ่อยละนะครับ ในช่วงนี้ทางหลายๆเพจก็เอามารีวิวกันนะครับเจ้าตัว Longines ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Hydroconquest ไซส์ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับที่ผมหยิบมา ตัวนี้จะเป็นตัวขายดีของทางผมด้วยนะครับ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่าถ้าทั่วทั่วประเทศเนี่ยตัวตัวหน้าเทาเนี่ยจะขายดีสุดหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าหน้าเทาเนี่ยใครเห็นเป็นต้องสะดุดเลยแล้วว่ามันสวยมากจริงๆ พออีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นตัวฝั่งขวามือนะครับ เป็น Rado นะครับ ตัว Captain Cook ไซส์ สี่สิบสอง นะครับ เป็นตัว man size ตัวนี้จะเป็นหน้าสีดำนะครับ ก็ที่ผมหยิบ สอง ตัวนี้มาชนกันเนี่ยจริงๆอ่ะเจ้าตัว Rado กับ Captain Cook เนี่ยมันมีในหน้าสีเทาด้วย แต่ว่ามันไม่มีสายแบบเดียวกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเอาตัวหน้าดำมา ซึ่งเอาจริงๆก็คือในตัวหน้าดำเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมีความผสมผสานแบบไล่สีแบบ gradient ออกสีเทาด้วยนะครับ มันก็เลยโอเคอยู่นะครับ ไม่เชิงกับว่าเราต้องหยิบตัวหน้าสีเทามา จริงๆ หน้าสีเทามันมีนะครับในชุดของ Rado กับ Captain Cook นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Limited ก็เคยมีหน้าสีเทาแต่สายที่เขามาเนี่ยจะเป็นแบบรวงข้าวนะครับ วันนี้ผมหยิบมาจะเป็น stainless steel เหมือนกันนะครับ มันก็เลยพอ ชนกันได้หน่อยนะครับ ส่วนราคาทั้งสองเรือนเนี่ยตัว Longines เนี่ยราคาป้ายของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้า หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ ส่วน Rado Captain Cook เนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งก็ราคาต่างกันประมาณ หมื่นหนึ่ง ถ้าเราตีไปกลมๆก็ถ้าเป็น Longines ก็ประมาณ หกหมื่น นะครับ ถ้าเป็น Rado ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ คร่าวๆ หกหมื่น กับ เจ็ดหมื่น ทั้งสองเรือนเนี่ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ไปแตกให้ดูเลยนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ทั้งสองเรือนเนี้ยอยู่ range เดียวกันบอกไปแล้วนะครับ ไซส์ก็อยู่ใกล้เคียงกัน สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสอง ความหนาของตัวเรือนทั้งสองตัวนี้ก็อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ อยู่เพียงแค่ สิบสอง มิลนะครับ หูสายของสองเรือนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันอีกนะครับ ส่วนสิ่งที่มันแตกต่างก็คือหูสายถึงหูสายแล้วนะครับ ตัว Longines เนี่ยจะใช้หูสายถึงหูสายหรือว่า lug to lug เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหก นะครับ ส่วน Captain Cook เนี่ยจะอยู่ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ แต่นะครับ แต่นะครับ ตัวที่เราเห็นตัวที่มันยื่นออกมาเนี่ยก็เป็นส่วนของสายสเตนเลสที่มันยื่นออกมานะครับ ก็เป็นลักษณะเฉพาะของสายของเขานะครับ เวลาเรามองดูมันอาจจะดูยาวๆหน่อยนึงนะ อันนี้ก็ใครที่ไม่ชอบสายสเตนเลสเอาเราอาจจะเปลี่ยนเป็นสายผ้าสายหนังอะไรต่างๆได้ มันก็จะดูนาฬิกาเนี่ยจะดูแคบลงละนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักนะครับ ถ้าเป็นตัวของ Longines เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม ถ้าเป็นของ Rado Captain Cook เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กรัม ซึ่ง Rado Captain Cook ค่อนข้างที่จะเบากว่านะครับ อย่างเห็นได้ชัด แค่ สิบ กว่ากรัมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเพื่อนๆจะสัมผัสได้เลยนะครับ ถ้าใครใส่นาฬิกาเป็นประจำนะครับ ทั้งสองเรือนนี้สเปคดำน้ำเดียวกันนะครับ อยู่ที่ สามร้อย เมตร นะครับ ก็บอกได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกา Diver Watch นะครับ เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ของเครื่องของทั้งสองเรือนนี้นะครับ ก็หลายคนก็ถกเถียงกันนะครับ ระหว่างเครื่องเจ้าตัว Longines กับของ Rado Captain Cook ถ้าเทียบกันจริงๆนะ เราไม่ดูสเปคไม่ดูอะไรนะ ทั้งสองเรือนนี้อยู่ในระดับแบบ ใกล้กันจริงๆนะครับ ตัวหนึ่งใช้เป็น อี ที เอ เอ สามหนึ่ง นะครับที่เขาบอกเป็น Caliber แอล แปดแปดแปด นะครับของทาง Longines ตัวนี้ก็สำรองพลังงานสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อ่าถ้าเกิดใครอ่ายังเคยเห็นผมรีวิวเจ้าตัวกัปตันอ่าไม่ใช่ Captain Cook ตัว Longines เนี่ยที่บอกว่า หกสิบสี่ ตอนนี้เขาจะเป็น เจ็ดสิบสอง หมดละนะครับ และตัวอ่า อ่า Rado Captain Cook เนี่ยตัวนี้จะใช้ base ของเครื่อง อี ที เอ เหมือนกันนะครับ เป็น ซี ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็คือ base ของเขาก็คือ สองแปดสองสี่ นะครับ ก็ทั้งสองเรือนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีความคลาดเคลื่อนที่ใกล้กัน แล้วก็เป็นเครื่อง อี ที เอ เหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างของทั้งสองเรือนเนี่ยก็คือตัวความถี่นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นตัวของ Longines เนี่ยความถี่การทำงานของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ สองห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าเป็น Captain Cook เนี่ยจะอยู่ที่ สองหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ก็แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ อันนี้เราก็ไม่ถึงกับเรียกว่ามันแตกต่างกันอย่างเว่อร์ๆนะครับ ถือว่าใกล้เคียงกันสุดๆนะครับ คราวนี้เพื่อนๆก็เห็นภาพชัดแล้วเนาะว่าทั้งสองเรือนเนี่ยมันมีความที่มันคล้ายคลึงกันสุดๆมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าตารูปลักษณ์ภายนอก หรือว่าอาจจะเป็นตัวเครื่อง แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันของทั้งสองเรือนนี้จริงๆเนี่ย ก็คือสไตล์นะครับสไตล์ของนาฬิกานะครับถ้าเราหยิบมามาพูดกันนะครับตัว Longines เนี่ยให้ความหรูหราแน่นอนครับดูเป็น luxury แบบจับต้องได้สุดๆแต่ถ้าเป็น Rado เนี่ยมันเน้นออกวินเทจนะครับมีความเป็นร่วมสมัยแบบนาฬิกาแบบค่อนข้างที่จะดูเก่าเป็นสไตล์วินเทจนะครับแต่ผมการันตีนะครับว่าสองเรือนนี้เป็นนาฬิกา diver สามร้อยเมตรเหมือนกันสามารถเอาลงน้ำลุยได้เหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือสไตล์เท่านั้นเองนะครับตัว Longines เนี่ยตัวกระจกถ้าเราเห็นชัดๆเนี่ยกระจกจะเป็น sapphire แบบแบบแฟลตแบบตรงๆเลยนะครับหน้าปัดของเขาก็เลยดูค่อนข้างชัดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Captain Cook เนี่ยตัวกระจกของเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็น slope เป็นคล้ายๆเป็นทรงเป็นทรงโดมเป็นกล่องขึ้นมานะครับคล้ายๆเป็น Snow ร้อยตัวเก่าอ่ะเป็น Hesalite ใกล้ๆกันนะแต่ตัวนี้จะเป็น sapphire นะครับผมรู้สึกว่าเจ้าตัว Rado Captain Cook เนี่ยมันมี feeling ของนาฬิกาวินเทจร่วมสมัยบวกกับนาฬิกาสปอร์ตและแถมไม่พอมันดูหน้าหน้าตาหน้าปัดเนี่ยมันก็ให้ความหรูหราด้วยในตัวนะครับมันเลยทำให้นาฬิกา Rado Captain Cook เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะออกแนวได้หลายๆแนวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นวินเทจก็ได้สปอร์ตก็ได้จะเป็นลุยก็ได้นะครับส่วนถ้าเป็น Longines เนี่ย ดูได้อย่างเดียวก็คือมันเป็นนาฬิกาสายหรูนะครับเป็นสปอร์ตสายหรูนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือตัวหน้าตาแล้วก็ตัวเครื่องจบไปละนะครับเรามาดูในส่วนของสายนะครับตัวของสายของแต่ละเรือนเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับตัวสายของตัว Longines เนี่ยสิ่งที่มันโดดเด่นก็คือในตัวร่องกลางตัวนี้มันจะทำออกมาเป็นแบบเงานะครับแล้วก็ส่วนในตัวเรือนต่างๆเนี่ยก็จะทำออกมาเป็นแบบขัดด้านนะครับส่วนถ้าเป็นตัว Captain Cook เนี่ยมันจะดูแวววาวมากกว่าเพราะว่าเจ้าตัวเรือนเนี่ยมันจะทำออกมาเป็นลักษณะเป็นแบบ เงาทั้งหมดนะครับไล่มาก็มาเชื่อมถึงตัวสายด้วยนะครับและส่วนตัวข้อกลางเนี่ยก็จะเป็นการขัดแบบด้านๆนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราเอามาเทียบกันทั้งคู่เนี่ยสายของทั้งคู่เนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเป็นตัว Rado เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะหรูหรามากกว่าในส่วนของสายแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Longines เนี่ยมันออกสปอร์ตมากกว่า นะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับไล่มาลงมาเรื่อยๆอีกนะครับในส่วนของตัวบานพับบานพับของทาง Rado เนี่ยมันจะออกแนวเป็นแบบนาฬิกาเดรสส่วนใหญ่นะจะใช้แบบบีบแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Longines เนี่ยอ่ามันจะเป็นแบบบานพับแบบสองชั้นนะครับค่อนข้างออกหยาบๆหน่อย อันนี้ก็ถ้าเทียบเทียบถึงแบบสไตล์บานพับต่างๆเนี่ยผมว่า Longines ก็ เป็นแบบออกลุยๆถึกๆหน่อยถ้าเป็น Rado ก็ออกแบบหรูๆนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวสาย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวของฝาหลังของตัว Longines กันก่อนตัวฝาหลังของ Longines ก็ถ้าใครเคยดูรีวิวไปแล้วเนาะก็จะเป็นฝาเกลียวนะครับค่อนข้างออกแบบขัดแบบด้านๆหน่อยนะครับไม่เน้นความเงานะครับก็มีเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับมี เลขตัวรุ่นบอกอะไรบอกอย่างครบหมดแต่ถ้าเกิดเป็นตัวของ Rado ปุ๊บเนี่ยอ่าก็ออกมาแบบคล้ายๆกันนะครับขัดไม่เงานะครับออกแบบด้านๆหน่อยนึงนะครับแต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือในส่วนของตัวหูสายหรือว่าตัวสายของเจ้าตัว Rado Captain Cook นะครับมันจะมีลักษณะเหมือนแบบเป็นแบบสายที่เราสามารถดึงออกมาได้เองโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับซึ่งถ้าเป็นตัว Rado Captain Cook เนี่ยจะเป็นแบบนี้เกือบหมดละในตัวสายสเตนเลสนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Longines เนี่ยจะอยู่ในเฉพาะตัวบูติกเท่านั้นนะอันนี้ก็จะได้เปรียบของทาง Rado ผมก็เลยเห็นสายแบบนี้มันเอาออกง่ายผมก็เลยเอามาจับเปลี่ยนเป็นสายหนังแบบนี้ดูนะครับมันก็ให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะออกวินเทจไปอีกนะครับก็บอกได้เลยว่าใครที่ชื่นชอบนาฬิกาออกวินเทจออกสปอร์ตออกหรูด้วยเนี่ยผมว่า Captain Cook ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดัดแปลงเปลี่ยนอะไรได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เป็นสายเบอร์ยี่สิบสองนะครับผมหยิบเอามาใส่ในหูสายเบอร์ยี่สิบเอ็ดที่ผมบอกว่ามันจะแน่นนิดนึงมันก็จะแน่นประมาณนี้แหละนะครับมันก็ยังพอใส่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายนาโต้เป็นสายเหล็กมาปุ๊บเนี่ยมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้เลยนะครับก็แนะนำว่าถ้าใครอยากอัดสายหรือว่าอัดตัวหูสายเนี่ยก็ ให้ดูเป็นสายหนังเอานะครับมันก็ยังจะพอโอเคอยู่นะครับ ผมว่าตัวเนี้ยเวลามาอยู่บนข้อมือผมเนี่ย Rado เนาะบนข้อมือ หกจุดสาม นิ้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบเจ้าตัว Captain Cook เนี่ยมากกว่าตัว Longines อีกนะครับเพราะว่า ในส่วนของ lug to lug เนี่ยมันแคบกว่าเจ้าตัว Longines นะครับก็อย่างที่บอกเนาะ ห้าสิบจุดหก กับ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับตัว Rado ผมว่ามันเหมาะกับคนแขนเล็กมากกว่าตัว Longines นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะเห็นภาพเนาะแล้วก็เพื่อนๆน่าจะเลือกกันได้ง่ายขึ้นนะครับยังไงลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบสองตัวเนี้ยเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับแล้วก็มีความเห็นยังไงบ้างที่ผมเอามาเทียบกันดูเนาะยังไงลองแสดงความคิดเห็นแล้วก็เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาตัดสินใจแล้วก็มากำลังมองสองตัวนี้อยู่นะครับ ส่วนพรายน้ำ Lumibrite เนี่ยก็ชัดเจนนะครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับในเรื่องของสีก็ผมรู้สึกว่า Rado กับ Captain Cook เนี่ยมีภาษีการที่มันทำเข็มเป็นแบบ arrow เนี่ยมันทำให้ดูง่ายมากกว่าแล้วก็ดูวินเทจด้วยนะครับของสีแต่ใครที่ชอบอ่า Super Lumi Super Luminova แบบใหม่เนี่ยก็สีฟ้าตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์สวิสนะ ก็แล้วแต่ชอบทั้งสองเรือนนี้ถือว่าชัดทั้งคู่นะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าสองเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีคำถามอะไรยังไงแลกเปลี่ยนกันได้เต็มที่นะครับยังไงวันนี้ผมบอสจาก channel Wimol Tapae ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ